ภาพยนตร์โฆษณา เว็บไซต์ขายของออนไลน์บนหน้าจอโทรทัศน์ มีเพิ่มมากขึ้นนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา กลายเป็นสัญญาณที่น่าสนใจว่าธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หรือค้าขายสินค้าและบริการผ่านระบบออนไลน์ กำลังขยายตัวเพิ่มขึ้นครั้งใหม่ในประเทศไทย จากจำนวนประชาชนออนไลน์ในเมืองไทย มีกว่า 30 ล้านคนในปีที่ผ่านมา และยังเติบโตต่อเนื่องในปีนี้ สอดรับกับความนิยมที่ใช้โซเชียลมีเดีย อย่าง Facebook ที่มีคนไทยใช้งานกว่า 30 ล้านราย จากปัจจัยทางด้านพฤติกรรม และเทคโนโลยีดังกล่าว ส่งผลให้ภาพรวมตลาดอีคอมเมิร์ซไทยปี 2558 มีแนวโน้มขยายตัว 35-40% ต่อเนื่องจากปี 2557 ที่เติบโต 30-35% หากมองเฉพาะมูลค่าค้าปลีกออนไลน์ จะมีมากกว่า 15,000 ล้านบาท ทรงยศ คันธมานนท์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท Lady Planet จำกัดมองว่า ความตื่นตัวของผู้ประกอบการไทยในการทำธุรกิจออนไลน์นั้น เริ่มมาจากการที่ผู้ประกอบการเป็นผู้บริโภคมาก่อน แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว ผู้ประกอบการจะไม่ค่อยเข้าใจในการทำธุรกิจออนไลน์ ซึ่งมีความจำเป็นที่ผู้ประกอบการหลายราย ที่อยากทำธุรกิจที่เต็มรูปแบบ ก็ต้องมาเรียนรู้วิธีการใช้สื่อออนไลน์ ให้ทะลุกลุ่มเป้าหมายได้ ปัจจุบันนี้ ปัจจัยหลักสำคัญในการผลักดันตลาดอีคอมเมิร์ซในไทย ยังได้รับอานิสงส์มาจากนโยบาย Digital Economy ที่มุ่งพัฒนาตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐาน ปรับแก้กฎหมาย และส่งเสริมศักยภาพผู้ประกอบการ ไม่เพียงเท่านั้น ปัจจัยบวกอื่นๆ เช่น การเติบโตก้าวกระโดดของผู้ใช้สมาร์ทโฟน ปัจจุบันพบว่าหลายเว็บไซต์ มีสัดส่วนการซื้อผ่านช่องทางมือถือมากกว่า 30-35% มีโอกาสที่จะขยายตัวถึง 50% ภายใน 2 ปีจากนี้ ในแง่ความพร้อมด้านระบบจ่ายเงินและโลจิสติกส์ ก็มีการปรับปรุงให้คล่องตัวมากขึ้น การขายปลีกออนไลน์ที่ผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ หรือที่เรียกว่า mobile commerce จึงมีโอกาสเติบโตสูง และอีกไม่เกินอีก 3 ปีข้างหน้า จะเกิดการค้าขายบนมือถือเต็ม 100%
ในภาพรวมของธุรกิจออนไลน์ในปีที่ผ่านมาก็ต้องถือว่าเติบโตขึ้นไปกว่าปีที่ผ่านมาอีกนะจำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยระยะหลังเนี่ยก็จะมีตัวแปรสำคัญก็คือการเพิ่มจำนวนของผู้ใช้ผ่านสมาร์ทโฟน นะครับเพราะว่าประเทศไทยมีจำนวนคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือเป็นจำนวนถึง 90 กว่าล้าน ตอนนี้ประมาณ 30% เนี่ยเป็นผู้ใช้สมาร์ทโฟน ดังนั้นกลุ่มนี้มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าผู้คนที่ใช้สมาร์ทโฟนแบบเดิมที่ไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ก็เริ่มอัปเกรดตัวเอง ดังนั้นแนวโน้มนะครับคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตจะเพิ่มขึ้นมาในกลุ่มที่เป็น mobile user หรือผู้ใช้อินเทอร์เน็ตผ่านมือถือนะครับจริงๆผู้ประกอบการจะตื่นตัวเพราะว่าเขาจะอยู่ในฐานะที่เป็นผู้บริโภคก่อนเพราะว่าทุกคนเนี่ยตอนนี้ก็จะมีการบริโภคอินเทอร์เน็ตเนี่ยผ่านที่เป็นโทรศัพท์หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็น PC อยู่เป็นประจำดังนั้นเขาก็จะเริ่มมีการมาซื้อสินค้าบริการอะไรที่เป็นออนไลน์มากขึ้นนะครับดังนั้นกลุ่มนี้ก็จะมีการเหมือนกับลองคิดดูว่ามาทำธุรกิจนะครับเขาก็ตื่นตัวแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะ รู้จักสื่อที่เป็นดิจิตอลสื่อออนไลน์แต่ว่ายังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ดังนั้นคือก็มีความจำเป็นนะฮะที่หลายรายนะครับถ้าเกิดเขาจะทำธุรกิจเต็มรูปแบบเนี่ยก็ต้องเหมือนมาติดอาวุธทางด้าน digital marketing ต้องเรียนรู้จริงๆว่าจะทำไงให้ถึงกลุ่มเป้าหมายได้
เมื่อโอกาสทางธุรกิจเปิดกว้างมากขึ้นสำหรับการแข่งขันที่ไม่สามารถหยุดรอใครได้ ผู้ประกอบการที่เห็นภาพตลาดค้าขายปลีกออนไลน์ได้อย่างชัดเจน ทำให้สนามขายของออนไลน์มีความรุนแรงมากขึ้น บริษัท Naspers ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นหลักของเว็บไซต์ OLX และบริษัท Sachitech ผู้ถือหุ้นหลักของเว็บไซต์ขายดี .com ซึ่งเป็นเว็บ classified อีกแห่งได้เข้ามารุกตลาดในประเทศไทยในปีที่ผ่านมา ได้ทำบันทึกความตกลงร่วมกันที่จะทำธุรกิจร่วมกันเพื่อพัฒนาระบบเว็บไซต์ classified ให้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่กำลังจะเข้ามาเป็นสมาชิกในอนาคต โดยจะร่วมกันใน 4 ประเทศ ได้แก่บราซิล อินโดนีเซีย บังกลาเทศ และประเทศไทย แม้แต่ริคาร์โด บราซิล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Lazada ประเทศไทยจำกัด ผู้ให้บริการเว็บไซต์ขายสินค้าออนไลน์ Lazada มองว่า ตลาดอีคอมเมิร์ซของไทยเติบโตอย่างมาก จากการใช้สมาร์ทโฟน และอินเทอร์เน็ตที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง รวมกับการผลักดันนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัล ทำให้มีการเข้าถึงเว็บไซต์ Lazada ในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการ search แอปพลิเคชัน และผ่านหน้าเว็บไซต์เพิ่ม 40%
การทำโฆษณาผ่านสื่อดิจิทัลเนี่ย มันต้องเน้นเรื่องการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายแบบแม่นยำนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าถึงแบบไม่แม่นยำเราจะใช้งบประมาณในการโฆษณาหรือว่าการทำการตลาดที่สูงทำให้ต้นทุนการทำธุรกิจเรามากแล้วเราก็จะสู้กับคู่แข่งไม่ได้ดังนั้นเราต้องมีการเหมือนกับวิเคราะห์แล้วก็เลือกกลุ่มเป้าหมายให้แม่นยำ ใช้เครื่องมือในการทำไงก็ได้ให้สินค้าเราเข้าถึงผู้บริโภคได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุดที่ได้ผลที่สุดนะครับอันนี้ถือเป็นเทรนด์นะครับถ้าเกิดเราทำตรงนี้ไม่ได้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายแบบไม่แม่นยำนะครับเราก็ไม่สามารถจะทำธุรกิจประสบความสำเร็จได้นะครับอีกพฤติกรรมหนึ่งซึ่งให้จับตาก็คือว่าการซื้อออนไลน์ที่เมื่อก่อนเนี่ยผู้บริโภคมักจะซื้อออนไลน์แล้วไปจ่ายแบบออฟไลน์ คือซื้อผ่านหน้าเว็บแต่ว่าไปจ่ายเงินผ่านโอนเงินธนาคารต้องไปที่แบงก์ก็ทำให้เสียเวลาดังนั้นนะครับก็จะต้องเป็นเทรนด์ใหม่ครับซื้อออนไลน์แล้วก็จ่ายออนไลน์ คือซื้อบนหน้าเว็บซื้อบนหน้า Facebook แล้วก็จ่ายผ่าน Electronic Banking จ่ายผ่านระบบ online payment จ่ายผ่านระบบ Mobile Payment ซึ่งปีนี้มีผู้ให้บริการในธุรกรรมการทำธุรกรรมชำระเงินออนไลน์เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากซึ่งเทรนด์นี้ก็จะถือเป็นเทรนด์อีกอันหนึ่งครับ
อีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญที่จะขยายสนามการค้าออนไลน์มากกว่าในไทย คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC จึงเหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้กับบริษัทขนาดเล็ก มีช่องทางในการนำเสนอสินค้าและบริการต่อลูกค้าไม่ต่างจากบริษัทขนาดใหญ่ ตลาดสินค้าออนไลน์จะใหญ่ขึ้น และฐานลูกค้าจะขยายเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย อย่างไรก็ดี ในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น ผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไทย ยังไม่มีความพร้อมในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนมากนัก ที่เห็นได้ชัดเจนคือ ผู้ประกอบการไทยยังคงมีแต่ภาษาไทย รองรับแต่ลูกค้าที่เป็นคนไทยเท่านั้น ซึ่งต่อไปควรต้องเพิ่มภาษาอังกฤษ และภาษาท้องถิ่นในชาติอาเซียนเข้าไปด้วย หากอีคอมเมิร์ซไทยมีความพร้อมก่อนถึงสิ้นปีนี้ การเปิดเสรีจะเป็นโอกาสที่จะสร้างกำไรให้กับธุรกิจได้อย่างงดงาม เพราะสินค้าที่ไม่สามารถขายในประเทศ อาจจะมียอดขายที่ดีในต่างประเทศก็เป็นได้
ปัจจุบันประเทศไทยถือว่าเป็นที่สนใจของคนที่ทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซนะฮะไม่เฉพาะในประเทศไทยเอง เฉพาะในต่างประเทศก็มีหลายบริษัทนะครับมาลงทุนนะฮะเปิดบริษัทเปิดคลังสินค้าในเมืองไทย ซึ่งกลุ่มนี้เวลาเขามาลงทุนเนี่ยเขามีเทคโนโลยีมีแพลตฟอร์มมีเงินทุนมาด้วย มันก็จะทำให้เหมือนกับมีการโฆษณาด้วยสินค้าที่ขายผ่านออนไลน์เป็นจำนวนมาก เราอาจจะสังเกตได้ทุกวันนี้ถ้าเราเข้าอินเทอร์เน็ตเราจะเห็นโฆษณาซึ่งหลายที่นะครับเป็นผู้ประกอบการที่บางทีมาลงทุนจากต่างประเทศ ดังนั้นมันก็ทำให้ผู้บริโภคเหมือนมีตัวเลือกที่จะซื้อสินค้ามากขึ้น มันทำให้รู้สึกว่าสามารถซื้อทุกอย่างจบที่ออนไลน์ได้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวกระตุ้นนะฮะที่ทำให้ยอดการบริโภคออนไลน์ผ่านธุรกิจอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันเติบโตขึ้นอย่างที่บอกครับ AEC ถือเป็นโอกาสเพราะว่ามันจะทำให้คือลูกค้าของเราขยายขึ้นได้จาก 60 ล้านคนเนี่ยเป็น 600 ล้านคนนะฮะสินค้าเราที่ผลิตแล้วก็ขายอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสที่เราจะขายไปยังข้ามพรมแดนไปยังประเทศที่กลุ่ม AEC ได้ หลายสินค้านะครับกำแพงภาษีก็ไม่มีทำให้มีโอกาสที่จะเจอผู้นำเข้าหรือว่าลูกค้าก็ตามเนี่ยสามารถซื้อไปยังต่างประเทศ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำสื่อที่มันเป็นหลายภาษานะครับ แล้วก็ เรื่องกฎกติกาต่างๆ ว่าแต่ละประเทศเขามีมาตรการนำเข้าสินค้าควบคุมอย่างไรบ้าง ก็เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ แต่โดยรวมเนี่ยผมคิดว่าถ้าผู้ประกอบการไหนๆเนี่ยเรียนรู้แล้วก็ใช้โอกาสตรงนี้ได้ ก็จะสามารถทำให้ เปลี่ยนแปลงธุรกิจในทางที่โตขึ้นได้มากครับ
ธุรกิจซื้อขายสินค้าและบริการผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต อาจเป็นอีกวิถีทางหนึ่งที่ผู้ประกอบการขนาดเล็กของไทย จะสามารถอยู่รอดและเติบโตได้ โดยไม่ต้องออกไปเปิดสาขาในต่างประเทศ และต้องใช้ต้นทุนสูงอีกด้วย
สิ่งแรกที่ผู้ประกอบการต้อง ทำก็คือว่าเรียนรู้วิธีการบริหารธุรกิจดิจิทัล เรียนเสร็จแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยการเปิดเว็บไซต์แล้วก็รอให้ลูกค้ามาหาเพียงอย่างเดียวนะไม่พอแล้ว ปัจจุบันต้องใช้เครื่องมือที่เป็น การทำ ad การทำโฆษณา เพราะว่ามันเป็นการเหมือนกับ boost นะฮะตัวสินค้าของเราให้ไปปรากฏอยู่สายตาของผู้บริโภค เพื่อให้เขาเลือกว่าเขาสนใจที่จะติดต่อหรือจะซื้อเข้ามาหรือเปล่านะครับรู้เรื่องแล้วก็ใช้เครื่องมือที่ถูกต้อง ผมคิดว่าเป็น 2 ข้อสำคัญที่ผู้ประกอบการจะจำเป็นต้องทำนะแล้วทำแล้วผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์ให้ขยายตลาดของเขาได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
Preview.